สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 139 นะครับผม พบกับผมเช่นเคยที่ช่องทรพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆนะครับ ผมก็จะนำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เป็น ส่วนจะเป็นพิมพ์อะไรนั้นเดี๋ยวค่อยไปติดตามชมกันนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทรพระเครื่องนะครับ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจ ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ เบอร์ไลน์ก็ตรงนี้เลยนะครับ ด้านล่างนี้เลยนะครับ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรนะครับ มานะครับผม เดี๋ยวมาชมกันนะครับ นี่เลยนะครับพี่ๆนะ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายนะพี่นะ เป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับ วันณะนะครับ วันณะอย่างที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็น เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับเนี่ยตามซอกนะครับ ก็จะมีสิบสนิมนะครับ สนิมสาแดงนะครับ อมน้ำตาลอมดำนะครับ แห้งๆเลยนะครับพี่ๆตามซอกนะครับ ตานะครับ ซอกตายังลึกนะครับ ปากจมูกยังเห็นชัดนะครับ นะครับเห็นไหมครับพี่ๆดูนะครับ ดูตามซอกนะครับ เห็นไหม เนี่ยสนิมสาแดงนะครับ เอาใกล้ๆให้ดูนะครับนี่ สนิมสาแดงอมน้ำตาลอมดำนะครับนี่มีคราบเขียวๆด้วยนะพี่นะ มีคราบเขียวๆนี่ครับเห็นไหมครับนี่ สนิมสาแดงนะครับ ตามซอกนะครับ คราบเขียวๆคือเป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับ เป็นพระที่ผ่านการใช้มา นี่ครับ รูปแบบฉบับพระหล่อโบราณนะครับตรงนี้ก็จะมีร่องรอยตะเข็บข้างนะครับ เห็นไหมครับพี่ๆอันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีสนิม สาแดงอมน้ำตาลอมดำนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับนี่ วันณะเหลืองอมเขียวนะครับวันณะเหลืองอมเขียวนะครับนี่ เห็นไหมครับ เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ นี่ครับเนื้อหานะครับ การหล่อ แบบฉบับพระหล่อโบราณเลยนะครับ การหล่อนะครับ นะครับ ร่องรอยตะเข็บข้างนะครับนี่ยังมีนะครับพี่ๆนะ ยังเห็นได้ชัดนะครับ ยังเห็นนะครับ ดูใต้ฐานนะครับ ใต้ฐาน อย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ขี้ตานะครับ ใต้ฐานก็จะเป็นก้นมะระนะครับ ที่เขาบอกกันนะครับ ก็จะมีเม็ดเดือดๆนะครับนี่ เห็นไหมครับ พี่ๆเห็นไหมครับนี่ ดูความเก่าใต้ฐานนะครับนี่เห็นไหม โอ้โหนี่สนิมสาแดงเต็มเลยนะครับ ตามซอกนะครับเห็นไหมครับ นี่สนิมสาแดงมีคราบเขียวๆด้วยนะ คราบเขียวๆเกิดจากขี้เหงื่อขี้ไคลนะครับ ที่เรา แขวนใช้นะครับ เวลาใช้ก็ เหงื่อเข้านะครับเหงื่อโดนพระตามซอกตามอะไรก็จะเกิดคราบเขียวๆนะครับ นี่เลยนะครับพี่ๆนะ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับพี่ๆนะดูตอนนี้ดูแบบนี้ก่อนนะครับ ใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งรีบนะครับผม <coughs> องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตา5ชาย ผมเปิดไว้ที่ 15,000 บาทนะครับ15,000 บาทนะพี่ๆนะเปิดไว้ที่ 15,000 บาทนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่ดูความเก่านะครับดูความเก่าเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับนี่สนิม เห็นไหมครับ เก่าจริงนะครับเก่าจริง พี่ๆท่านใดได้ไปนี่ถือว่าคุ้มนะครับ ถือว่าคุ้มสุดๆนะครับถือว่าคุ้มสุดๆนะครับ ดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับดูให้ชอบ ดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะครับโทรมาได้ที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม เนี่ยลงกล้องให้ดูนะครับพี่ๆนะ เนี่ยเห็นไหมครับนี่ ดูนะครับนี่หน้าตานะครับ ตาล่องตานะครับ จมูกติดชัดนะครับปากนะครับ ซอกคอนะครับนี่เห็นไหมครับ ดูสนิมเลยครับพี่ๆนะเห็นไหมครับนี่ อย่างที่ผมบอกนะครับพระ เก่ามากครับองค์นี้นะครับเป็นพระ ที่ผ่านการใช้แล้วเนื้อหาจัดจ้านเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับตามซอกนะครับ มีสนิมสาแดงอมน้ำตาลอมดำนะครับแล้วก็มีคราบเขียวๆนะครับเห็นไหมครับพี่ๆนี่ครับพระหล่อโบราณนะครับนี่ดูผิวพระหล่อโบราณนะครับนี่ นะครับสนิมนะครับไล่ลงมานะครับตรงหัวเข่านะครับนี่ เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่ 15,000 บาทนะพี่ๆนะเปิดไว้ที่ 15,000 บาทนะครับ คุ้มครับราคานี้นะครับกับราคานี้นะครับนี่ ด้านข้างนะครับนี่มีร่องรอยตะเข็บข้างนะครับ เห็นความเก่าไหมครับพี่ๆเห็นไหมครับนี่ โอ้โหดูสนิมดิครับ เนื้อจัดจ้านมากนะครับองค์นี้นะผมบอกเลยว่าองค์นี้เนื้อจัดจ้านจริงๆนะครับเนี่ยดูผิวพระหล่อโบราณนะครับนี่ นะครับเห็นไหมครับ นี่ ดูนี่ครับตามซอกนะครับพี่ๆนะดูเนี่ยครับสนิมสาแดงนะครับ นะครับตามซอกนะครับสนิมสาแดงอมน้ำตาลอมดำนะครับนี่ มีคราบเขียวๆด้วยนะ คราบเขียวๆอย่างที่ผมบอกนะครับเป็นพระ คราบจากขี้เหงื่อขี้ไคลนะครับนี่มีเม็ดกรวดด้วยนะครับเม็ดกรวดเม็ดหินนะครับนี่ นะครับเห็นไหมครับ องค์นี้เปิดไว้ที่ 15,000 บาทนะพี่ๆนะเปิดไว้ที่ 15,000 บาทนะครับท่านใดสนใจนะครับ โทรมาพูดคุยต่อรองราคากันได้นะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 นะครับ เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ดูใต้ฐานนะครับดูใต้ฐานนะครับพี่ๆ เห็นไหมครับนี่ใต้ฐาน มีสนิมสาแดงอมน้ำตาลอมดำนะครับมีคราบเขียวๆนะครับนี่ มีเม็ดกรวดเม็ดอะไรด้วยนะครับเนี่ย โอ้โหนี่ครับดู ใต้ฐานบอกแล้วนะครับองค์นี้เนื้อจัดจ้านมากนะพี่ๆนะ เนื้อจัดจ้านจริงๆนะครับองค์นี้นะครับเนื้อจัดจ้านนะครับนี่ ผมลงกล้องให้ดูเหมือนพี่ๆ FC ได้ลงส่องเองเลยนะพี่นะ องค์นี้เปิดไว้ที่ 15,000 บาทนะครับพี่ๆ FC ท่านใดชอบก็ ทักมาได้นะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ